หนังกลางแปลงบ้านหนองอีกึมภูมิใจเสนอ
Adventure game อุปกรณ์ที่คุณจะต้องใช้มีดังนี้ แผนที่ลูกเต๋า ตัวเดิน Magic Card ต่อจากนี้เราจะให้ดัมเบิลดอร์เป็นคนพากย์นะครับ เกณฑ์ดับหากคุณเจอแผนที่นี้คุณจงมองไปที่กากบาทอันนี้ มันคือจุดเริ่มต้นของคุณ และเจ้าจะต้องเดินทางไปตามเส้นทางโง่ๆอันนี้ เพื่อที่จะต้องไปถึงหีบสมบัติอันนี้ ที่ข้าอยากได้ แต่การเดินทางที่สวยหรูนั้น ย่อมมีอุปสรรคเสมอ เช่น สัญลักษณ์แบบนี้ สัญลักษณ์นี้จะนำพาคุณไปสู่ความดวงซวย หรือดวงดีก็ได้ คุณต้องจั่วการ์ดขึ้นมาหนึ่งใบจากในกอง ว่าคุณจะได้เดินหน้าหรือถอยหลัง ก็แล้วแต่ดวงมึงแล้วแหละ เราได้สุ่มผู้สาธิตมาสองท่านนั่นก็คือไอ้แดงและไอ้น้ำเงิน เริ่มเกมมาเราจะให้แดงทอยลูกเต๋าไปก่อน แดงได้5ซึ่งช่องที่5นั้น มีสัญลักษณ์ที่ช่องจั่วการ์ด นั่นไง แดงได้ถอยหลัง3ช่อง เราจะให้น้ำเงินได้ทอยต่อนะครับ น้ำเงินได้5จั่วการ์ดขึ้นมา น้ำเงินได้เดินหน้า3ช่องนะครับ ไอ้แดงทอยต่อนะครับโอ้ยแดงได้3เจอการ์ดคำถามนะครับ คำนามเป็นภาษาอังกฤษคืออะไร
ใช้เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของครับ
เจ้าก็เก่งเหมือนกันนี่ เดินไปเลย5ช่อง
ว้าว5ช่องเลยเหรอครับ
เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนท้ายกันเลยนะครับ ตัดมาตอนท้ายเลยนะครับ สีน้ำเงินเป็นฝ่ายได้ทอยลูกเต๋านะครับ น้ำเงินได้3แล้วครับ น้ำเงินจั่วไพ่ขึ้นมาดูซิว่าจะได้อะไรเดินหน้า3ช่องนะครับ เอาละครับเหมือนเราจะได้ผู้ชนะแล้วนะครับ นั่นก็คือสีน้ำเงินนั่นเอง เอ๊ะเดี๋ยวแดงมึงจะทำอะไรนะ